เดี๋ยวนี้เราจะไปสอน อาจารย์ใหญ่กับน้องๆมปลายกันค่ะ
ลงข้างหลังหัวหูอ่ะตรงนี้เราจะเรียกว่า mastoid process ครับเขียนอย่างนี้ ทีนี้ครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเอา
รอก่อนสอนน้อง ทุกคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อ
อ่ะ คนนี้ละค่ะ
สอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปรมยองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญใจนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อลาบูบูฮาฟ
เปลี่ยน สวัสดีค่ะ ชื่อพักพิงค่ะ
อัปเดตนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลังเตรียมสอบแลบกิ้งน้องๆ เมื่อกี้น้องตั้งใจเรียนมากหวังว่าน้องๆจะทำได้
นี่ข้อสอบตรงโพยไหม <laughs>
ไม่มีอะไรตรงยิ่งกว่านี้แล้ว อุ้ยเสียงกิ่งไป
ทำอะไร
ตอนนี้เรากำลังคุมสอบน้องอยู่ น้องเก่งมาก ตอนนี้เราก็สอนน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วกึ๊ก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 น้องๆดูทำได้แล้วก็ happy กันพี่ก็ดีใจ สอนเสร็จแล้วเพื่อนๆ เย้ เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สอบครับ
นี่คะแนนน้องๆอยู่ในกำมือเราถูกไหมไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่นี่
เป็นข้อสอบอะไร
ข้อสอบแลบกิงก๊อตครับ
อ่า
ตรวจข้อสอบ